ผลการปฏิบัติงานและการปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพครู ของนางสาวทศพร มัจฉา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดปู่เจ้า นางสาวทศพร มัจฉา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดปู่เจ้า มัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนสงวนหญิง มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนกนสูตรศึกษาลัย และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกภาษาไทย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ในปีพุทธศักราช 2552 ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดประชานาถ จังหวัดนครปฐม พุทธศักราช 2556 ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนวัดทรงกระเทียม จังหวัดสุพรรณบุรี พุทธศักราช 2557 ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนวัดปู่เจ้า จังหวัดสุพรรณบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย รวมอายุราชการ 12 ปี ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในอาชีพครู เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครู รักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพอันทรงคุณค่านี้อยู่เสมอ กระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียน ถ่ายทอดความรู้อย่างครบถ้วนชัดเจน อันเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดแก่นักเรียน ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู เคารพและปฏิบัติตนตามกฎหมาย รักษาระเบียบวินัยของทางราชการ เป็นผู้มีจรรยาบรรณในการประกอบวิชาชีพ ไม่ประพฤติตนในทางเสื่อมเสีย ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจนบรรลุเป้าหมายในฐานะครูและพลเมืองที่ดี ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลา และสอนเต็มเวลา ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เอาใจใส่ และอุทิศเวลาให้กับงานในหน้าที่ มีการสอนเสริมให้นักเรียนในช่วงวันหยุด ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนและลงพื้นที่เก็บข้อมูล เพื่อช่วยเหลือและขอรับเงินสงเคราะห์จากเทศบาลตำบลบ้านกลาง เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากงานในสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีจิตสาธารณะ โดยเป็นอาสาทำความสะอาดศูนย์พักคอยของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ปฏิบัติหน้าที่การเงินในงานกฐินประจำปีวัดปู่เจ้า ให้การช่วยเหลือตกแต่งสถานที่ งานแต่ง งานบวช งานศพ และช่วยเหลือด้านการแสดงในงานพิธีต่างๆ ที่เจ้าภาพขอใช้บริการด้วยความเต็มใจและไม่เรียกร้องค่าใช้จ่ายใดๆ ข้าพเจ้ามีความตั้งใจ ขยันหมั่นเพียรในการปฏิบัติงาน โดยทุ่มเทเสียสละการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียน อุทิศเวลาให้กับราชการ เมื่ออยู่ในเวลาราชการ ได้จัดการเรียนการสอนอย่างเต็มที่ นอกเวลาราชการ ใช้เวลาในการค้นคว้าหาความรู้และจัดเตรียมการเรียนการสอนให้แก่นักเรียน ในสถานการณ์และรูปแบบต่างๆ เพื่อช่วยแก้ปัญหาและพัฒนานักเรียนในทุกด้าน เช่น การผลิตสื่อการสอนด้วย Live Worksheet Google Form การผลิตคลิปการสอน การเปิดช่อง YouTube เพื่อให้นักเรียนเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้สะดวก ทุกที่ ทุกเวลา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ยุติธรรมแก่นักเรียน โดยสร้างทัศนคติเชิงบวกกับนักเรียนอยู่เสมอ เพื่อให้นักเรียนสนใจ และให้ความสำคัญกับการเรียน สร้างความเสมอภาคเป็นธรรมแก่นักเรียนทุกคน จัดกิจกรรมการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียน โดยการสร้างทัศนคติเชิงบวกให้กับนักเรียน มีการเสริมแรงทางบวกทั้งทางกาย วาจา ใจ มีความรักและเมตตาต่อศิษย์ทุกคน ให้การอบรม สั่งสอน แนะนำ ตักเตือนในสิ่งที่ผิดพลาด และให้โอกาสในการปฏิบัติตน ให้กำลังใจ ให้ความรู้ ยกย่องส่งเสริมในศักยภาพเฉพาะด้านของบุคคลตามทฤษฎีพหุปัญญา รวมถึงการเป็นที่พึ่งให้กับนักเรียนตลอดเวลา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนในการถ่ายทอดความรู้ ให้การอบรมสั่งสอน พร้อมทั้งให้คำปรึกษาในด้านต่างๆ ด้านครอบครัว สังคม การใช้ชีวิตในวัยเรียน ทั้งในและนอกเวลาราชการ ข้าพเจ้ามีความสุภาพเรียบร้อย มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี รักษาความสามัคคีในหมู่คณะ มีการประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของนักเรียน เพื่อนร่วมงาน ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และชุมชน ดำรงตนด้วยความสุภาพอ่อนน้อม มีความรักและปรารถนาดีต่อทุกคนอย่างจริงใจ ข้าพเจ้าปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นได้ โดยยึดหลักความสามัคคีเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ปฏิบัติงานต่างๆ โดยการให้ความร่วมมือ และให้การช่วยเหลือกับคณะครูในการทำกิจกรรม ทั้งในและนอกสถานศึกษาด้วยความเต็มใจ มีความรัก ความเมตตาและปรารถนาดีต่อกันเสมอ ส่งผลให้มีความสุขในการทำงาน ผลการปฏิบัติงานในรอบปีงบประมาณที่ผ่านมา ในระหว่างปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 ข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ และมีผลการทดสอบเฉลี่ยทั้ง 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ติดอันดับท็อป 10 โดยได้อันดับที่ 9 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 เป็นวิทยากรร่วมในกระบวนการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา โครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในนักเรียน ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรศรีประจัน ได้รับการคัดเลือกคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอนระดับดีมากของเขตพื้นที่การศึกษา เป็นคณะดำเนินงานที่มีผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์การประเมิน โรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง เป็นคณะดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน เป็นผู้ประพันธ์เนื้อร้องและขับร้อง เพื่อประกวดเพลงแปรงฟันประกอบท่าเต้นส่งเสริมสุขภาพช่องปาก ระดับประเทศของกรมอนามัย
น้องๆหนูๆรู้ไหม ช่องปากสำคัญอย่างไร เราทุกคนต้องใช้ บดเคี้ยวอาหาร ดังนั้นพวกเราทุกคน ต้องแปรงฟันทุกวันให้ดี หากแปรงทุกวันอย่างนี้ต้องฟันแข็งแรง แปรงฟันวันละ2-3 ครั้ง ทุกวันฟันสะอาดสดใส ตื่นนอนรีบแปรงเร็วไว แปรงให้ดี ก่อนนอนก็ต้องแปรงอีกครั้ง ให้ฟันสะอาดสวยดี ฟันล่างแปรงปัดขึ้นบน ฟันบนปัดลงล่างอย่างนี้ แปรงฟันครั้งละ2 นาที เราชอบแปรงฟัน
ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ